Out to my blue,
<laughs> ไปลูกไป
blue,
โอ้ย
blue school.
ทำไมมันล้มแล้วมันก็หนาวอย่างนี้ Where's the car?
Mommy.
Half Thai Irish.
HalfThai Irish.
Half Thai Irish.
<laughs> Yeah.
ฮะอะไรลูกอ่ะ spoon ไม่เป็นไรลูกแค่เอาไว้ตักกินเฉยๆ โอเค
But my
The white one.
teacher says no.
อะไร
But I want my white one.
โอเค เดี๋ยวมามิไปเอาให้ โอ้ยส่วนสี ไปขึ้นปีนขึ้นรถเลยลูก ปีนขึ้นรถเลยครับ ไปโอแลนเปิดประตูขึ้นรถเลย เอาช้อนหลายสีก็ไม่ได้ ต้องเอาสีขาว โอ้ย บ้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด โอเคไหมอ่ะ
Oh no!
อ่ะถือไว้ก่อน เดี๋ยวมามิเอาใส่ให้ ถือไว้ก่อน ไปขึ้น ไปลูกไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
Wake up, Mommy.
ฮะ <laughs> ไม่ใช่ลูก อันนั้นเครื่องทำความร้อนของบ้านเราไง เราจะได้อุ่นๆอยู่ในบ้าน มาโอลันมา มาขึ้นรถ
Okay.
ไป
Let's go.
ไปดูน้องโอแลนวันนี้กันนะคะว่าสำหรับวันที่2ของสัปดาห์นะคะ น้องโอแลนจะเป็นยังไงบ้าง ที่แล้วน้องร้องไห้วันนี้วันศุกร์น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
You got?
แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ไปโรงเรียนแต่เช้า
Nina, Nina.
มานั่ง <laughs> ธรรมดาเขาก็มีอาหารเช้าให้กินที่โรงเรียนค่ะ แต่ว่าน้องอยากจะกินวอฟเฟิลก็เลยเอาวอฟเฟิลให้กินก่อน
My God.
ส่วนจะกินอาหารเช้าที่โรงเรียนหรือเปล่าก็แล้วแต่น้องค่ะ
Sorry.
เอาลูกอ่ะ
Hurry up.
ฮะ
I'm ready.
อะไร <laughs> เรียกรถดับเพลิงเหรอลูก โอ้ยบ่ต้องดอกลูก
Mommy.
เอิ้นรถดับเพลิงมานะ วันนี้นะคะ อากาศอยู่ที่ 6 องศาค่ะ เช้ามาแต่มีความรู้สึกว่ามันหนาวกว่า 6 องศา โอลันกินวอฟเฟิลหมดหรือยังครับลูก
Yes.
กินหมดแล้วเหรอ แล้วเดี๋ยวไปกิน breakfast ต่อที่ห้องเรียนนะครับ
Where's my bag?
ลงกระเป๋าหนูอยู่ตรงเท้านั่นแหละหมอมิเอาวางไว้ตรงนั้นแหละลูก
Hmm? And the floor?
ใช่ พี่อเล็กหนาวไหม
Mine.
เอาผ้าปิดปากเลยเหรอลูก
For I look at sun goodbye.
โอ้มัน too bright <laughs> โอเคครับ
No.
Castle ยังไงลูกไม่ใช่ castle นี่คือโบสถ์ครับ โบสถ์สวยๆเลยโมงเรามาถึง8:19 นาทีนะคะ <laughs> มีรถมาสองสามคัน มาลูกมา <laughs> ดูอเล็ก อเล็กหน้าหนูหายไปไหนลูก มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยมามีก็ใส่ลงใส่กางเกงให้ลูกพิษดูใส่ทรงขาดให้ลูกวันนี้ไหม ไม่ไหวเลยแฟชั่นเกาหลีเนี่ย <laughs> เอาอาหารด้วยลูก
Peekaboo.
เอา lunch box หนูด้วย
I'm just getting so wet. Ah, the sun's around my eyes.
<laughs> ครับ พระอาทิตย์ส่องตา แดดส่องตา
Yay.
อึ๊บ <laughs> หล่ออยู่แล้ว
I see it.
<laughs> ออกไปจากประตูก่อน โอเค อ่ะ แล้วปิดเลย ระวังมือนะ อ่ะลูกอ่ะ กระเป๋าโอแลนล่ะ ใช่ ใช่เลย มาลูกมาเลย
Mommy, I see a dog.
<laughs> หมาก็มาโรงเรียนกันเหรอลูก หมาก็ชอบมาโรงเรียนเหรอ Hello, good morning. <laughs> Wow. <laughs> Wetsuit. <laughs> Say good morning, Alex. <laughs> You remember Ellen, huh, Alex? <laughs> Alex. Ah. <laughs> Say good morning จัดมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าเลิกเรียนกันอีกทีนะคะ บังเอิญว่าคุณครูก็อุ้มน้องเข้าไปในห้องเรียนเลยค่ะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะลองไปปรับตัวกับคุณครูลองดู เห็นบอกอย่างนั้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเลิกเรียนค่ะ ได้เวลาไปรับเด็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ น้องโอแลนจะร้องไห้ไหมวันนี้ โอ้ยอากาศหนาวมาก เดินออกจากบ้าน โอ้ยหนาวหนาวหนาว แต่โชคดีค่ะหนาวแต่ว่าฝนก็ไม่ตกนะคะ ก็ยังแดดออกแต่ลมแรงเหลือเกินค่ะ หน้ากากอนามัย <laughs> ต้องเดินกลับไปเอาใหม่ ฮัลโหล Good boy.
I wash my hands.
Yes, that's for your wash your hand, isn't it? What is so clean? Your hand is so clean, Olan. <laughs> Hey, Alex, now come on, we go home. <laughs> Alex.
<laughs> Today is better, huh? I hope next week you not cry, Olan. ฮะ
ไม่ใช่ก็ mommy.
หนูเล่นสนุกไหมลูกโอแลนวันนี้หนูทำอะไรนะ หนู singing เหรอ คุณครูบอกว่าร้องเพลงเหรอครับลูก ใช่ไหมโอแลนร้องเพลงอะไรลูกจำได้ไหม แล้วพี่อเล็กทำอะไรบ้างครับลูก หืมวาดรูปดูซิวาดรูปวาด shape เต็มไปหมดเลย คุณครูวาดให้เหรอลูก
ไม่อะไรบ้านเอาเอง
จริงเหรอพี่อเล็กวาดเอาเองเหรอลูก
มา mommy.
ครับผม
ครู draw triangle กับ oval.
เหรอคุณครู draw triangle oval เหรอลูก โอ้ แล้วนอกนั้นหนูทำเองหมดเลยเหรอครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ อ่ะปีนขึ้นไปเลย
Oh.
ได้ไหมถ้าไม่ได้ให้หมามิช่วยไหมหมามิช่วยไหมลูก
No.
No โอเค ไม่ให้หมามิช่วยนะ หนูจะนั่งเองอ่ะนั่งลูกหนาวหมามิหนาวหมามิสั่นไปหมดแล้วลูก Come on โอแลนชอบ <laughs> คุณครูบอกว่าโอแลนชอบกิน curry chicken curry กินข้าวจนหมดเกลี้ยงเลยวันนี้
I get กินเบอร์เกอร์ Mom.
โอ้ยังอยากกินเบอร์เกอร์เหรอลูกกินข้าวไม่อิ่มเหรอ <laughs> โรงเรียนเขาให้น้อยใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะก็สรุปนะคะว่าน้องโอแลนไปโรงเรียนวันนี้ ตอนเช้าไปส่งก็ยังร้องไห้หนักอยู่นะคะ แต่ว่าพอเลิกเรียนค่ะ ก็อารมณ์ดีค่ะไม่ร้องไห้ แล้วก็คุณครูบอกว่าน้องร้องเพลงที่โรงเรียนด้วย แล้วก็ทานอาหารได้ดีด้วยเหมือนกันค่ะ โรงเรียนที่นี่ก็นอกจากว่าจะช่วยดูแลน้องแล้ว คุณครูก็ยังดูพฤติกรรมการพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพัฒนาการที่แปลกๆ คุณครูก็จะถามเราว่าที่บ้านน้อง เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ แนะนำเราด้วยค่ะว่าเราต้องดูแลน้องยังไงบ้างค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมรายการของ Half Thai Irish มาโดยตลอดค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง Half Thai Irish ด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ในเวลา 7 โมงเช้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย